สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สุทัยชาแนลนะครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็สุทัยนิวนะครับ ลองไปดู กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำกันในเรื่อง ทำตัวหนังสือนะครับ ที่มันเป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะครับให้ดูกัน เรามาดูกันเลยเนาะนะครับผม ใน แนวของสุทัยชาแนลนะครับ เราจะทำด้วยโปรแกรม After Effects นะครับ แล้วก็ จะเอาไปใช้กับ Premiere Pro แล้วก็ อื่นๆหลาย หลายโปรแกรมนะครับที่จะ มาดูกันนะครับ เราไปดู กันเลยนะครับผม เมื่อเปิดโปรแกรม After Effects มาก็จะขึ้นมาหน้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ New กดที่ New Project กดเข้าไปแล้วก็ New Composition หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมากดตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้เขาให้ตั้งชื่อเนาะนะครับ ที่เกี่ยวกับงานของเรานะครับ ถ้าไม่ตั้งก็ได้ หรือจะตั้งก็ได้ ผมจะตั้งเป็นสุทัยนะครับ ภาษาอังกฤษเนาะ สุทัยนะครับเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นความละเอียดของ วิดีโอของเราหรือ เป็นตัวหนังสือของเรา มันจะมี ในแนวของ 4K 2K ครับ ตอนนี้โปรแกรมมัน รองรับได้เยอะนะครับของ After Effects หรือ Premiere Pro นะครับ ในช่วงนี้ก็จะรับถึง 4K 8K นะครับ ก็เราก็ตั้ง ค่าเดิมๆเนี่ยแหละครับ 1920 1080 เนี่ยนะครับ ก็นี่เป็น frame rate นะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่มีค่าเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสีพื้นหลังเนาะนะครับ อาจจะเอาสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น สีนี้ก็ได้ สีนี้ ฟ้าๆนี้เนาะ แล้วก็โอเคเข้าไป ไอ้ตรงนี้มันเป็นความยาวของ ตัวหนังสือเราที่จะไปวิ่งนะครับ ก็ประมาณ10 วินะครับ 10 วินาที นะครับ ก็ตั้ง 10 อย่างเงี้ยแล้วก็กด ตกลงเข้าไปแล้วก็จะมาหน้านี้เลยนะครับผม ต่อไปเราก็ จะมาพิมพ์ตัวหนังสือกันดู นี่กดที่ตัว T นะข้างบนนะครับ ข้างนี้มันก็จะเป็น layer เพื่อจะให้เรา สร้างตัวหนังสือเลือกตัวหนังสือได้นะครับ ผมจะพิมพ์ตรงนี้ให้มันเป็น ช่องผมคือสุทัยชาแนลใช่ไหม ผมก็พิมพ์สุทัยชาแนลนะครับ หรือสุทัยนิวก็ได้นะ สุทัยอย่างเงี้ยนะครับ เป็น channel นะครับ นี่ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านขวามือตรงนี้มันก็จะมีสีพื้นหลัง ให้เลือกได้นะตรงนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้สี นี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้มีผลอะไรกับตัวหนังสือเราเนาะ ครับ ตอนนี้ไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้เป็นความใหญ่เนาะของตัวหนังสือเรานะครับ ก็จัดระบบให้มันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ มาที่ตรงนี้นะครับ กดที่รูปแถบ ชื่อเรานะครับ ตรงนี้นะครับสุทัยชาแนลแล้วก็กดตัว P นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมี ไอ้ตัวนี้มันสามารถดึงตัวหนังสือให้เราลงขึ้นได้นะครับ ก็กด อันนี้ไปขึ้นบน อันนี้ถ้าดึงมามันก็จะลงล่างอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับผม ต่อไปก็ ปิดตรงนี้ปิด composition ตรงนี้นะปิดปึ๊บ แล้วก็เปิดมาอีกทีหนึ่งป๊าบเห็นไหมครับ ก็มาสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ตัวสำคัญเลย ตัวแปรวันนี้นะครับผม นะครับกดที่ ตรงนี้เลยนะครับ กดปึ๊บนะครับ เห็นไหม fill color ตรงนี้ให้กดเป็น RGB นะครับป๊าบเห็นไหม ก็จะมีหน้าตรงนี้มา ตัวหนังสือเราก็จะเปลี่ยนไปละเป็นเมื่อกี้เป็นสีขาวตอนนี้เป็นสีแดง ไอตัวอักษรอยู่ที่เราเลือกนะครับ พอดี ก็ทุกคนก็สามารถเลือกได้เนาะนะครับ อันตรงนี้ก็ fill color ตรงนี้ให้เรากด alternate นะครับ หรือ TL ALT นะครับ กดค้างไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ ป้าบเห็นไหมครับ ผลก็มาอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ ไอ้ตรงในไอ้ข้างในนี้เขาก็ให้พิมพ์นะเพื่อจะให้ตัวหนังสือเราเปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้มีไฟแบบกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ ภาษาอังกฤษครับ W แล้วก็ I นะครับ G G L E นะครับ L แล้วก็ E นะครับ แล้วแถมด้วยวงเล็บนะนี่ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่เลขเพื่อจะให้ตัวหนังสือมันกระพริบ เป็นไฟเป็นสีแต่ละสีเนาะนะครับ ผมจะใส่ค่าประมาณ 30นะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำไปด้วย นี่นะลูกน้ำแล้วก็ไปที่ ค่าของความเร็วของสีที่จะเข้ามา ในตัวหนังสือนี้ผมจะใส่ค่าประมาณ 10 แล้วกันนะครับ พอ 10 แล้วเสร็จก็กด enter ไปนะครับ นะเห็นไหม ก็ทำกันง่ายๆนะครับ เรามาเพย์กันดูเลยตอนนี้นะครับ ปั๊บนี่เห็นไหม ตัวหนังสือเราก็เป็น สีสันสวยงามแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ มาทุกสีนะครับ ก็อยากได้สีอะไรมันก็จะขึ้นมาทุกให้เราเห็น ทุกสีเลยเนาะนะครับไม่ว่าเราจะ เลือกสีอะไรนะครับมันสีขาวเดิมๆเราก็ยังอยู่นะครับ มันก็จะวิ่งไปจนสุดนะครับ วิ่งไปจนสุดนะครับ ต่อไปเรามา render กันเพื่อจะเอาไปใช้งานเนาะนะครับ เพื่อกระชับในการทำคลิปนะครับสุทัยชาแนลในวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์นะครับถูกใจเนาะกดแชร์กัน เรามา export กันนะครับ export add to render ตรงนี้นะครับ มาแล้วข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลให้เรา ตั้งค่านะครับข้างล่างตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งกับมัน ไม่อยากยุ่งเยอะ <laughs> เรื่องมันเยอะ เรามาตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เพื่อจะให้วิดีโอไปอยู่ที่ไหนนะครับ อ่ะเรามาตั้งค่ากันเลยนะครับแตะไปติ๊กไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบนมันก็จะมีให้เราตั้งค่าเป็น นะครับ AVI นะครับ AVI เป็นไฟล์ที่มันใหญ่ มากดั้งเดิมตั้งแต่มีสมัยวิดีโอแรกๆเลยนะ AVI เนี่ยแต่ก่อนผมใช้ AVI ต้องมาแปลงเป็น MPEG โอ้โหเป็น M4 MPC C3 M อะไรเงี้ยโอ้เยอะแยะไปหมดสมัยก่อน แล้วตรงนี้มันก็จะมีให้เรามาตั้งค่าสำคัญตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับผม เราก็มาเลือกตั้งค่าตรงนี้นะครับ ไปดูกันเลย ตรงนี้จาก AVI ผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้เลยนะครับ คลิกถามเนาะ แล้วตรง RGB นี่นะครับ คือ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ RGB ไม่รู้มันจะเป็น ถ้า Export ไปมันจะเป็นรูปอะ เป็นรูปช็อตช็อตช็อต1 2 3จนถึง10วิเป็นเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ เป็น RGB นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เป็น 16 บิตสเตอริโอ ครับ 4,000 48,000ก็ดีก็สมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ 1920080 นะครับ ก็ติ๊กโอเคไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ตรงนี้ เราก็มาคลิกตรงนี้นะเพื่อจะเอา ไฟล์นะครับที่เรา สร้างนี้ไป render ตรงนี้ไปอยู่ที่ไหนผมไปอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ ตั้งชื่อไป ก็เป็น สุทัยอ้าว แบบหนึ่ง สุทัยชาแนลนะครับ สุทัย1ก็ได้ สุทัย9ก็ได้นะอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เนาะมันหาง่ายเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ เซฟเข้าไปนะครับ ต่อไปทีนี้ก็เราก็มา render นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปื๊ดไปแล้วเห็นไหมครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสุทัยชาแนลแล้วก็สุทัยนิวนะครับ สองช่องนะครับ สองช่องนี้ไม่แน่ช่องไหนนะครับ ติดตามกันดูนะครับ สุทัยชาแนลกับสุทัยนิวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ รอสักครู่กำลัง render อยู่นะครับ นั่นพอเสียง render จบ มาแล้วเห็นไหมครับ เรามาดูไปพร้อมๆกัน ไปเห็นไหมครับ หลากสีสวยงาม อลังการนะครับ อยู่ที่เราชอบว่า เราจะให้มันออกมาแนวไหนนะครับ ตัวหนังสือแบบไหน อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับ Adobe Premiere Pro นะครับ ทีนี้ก็เป็น 2021 แล้วนะครับ ล่าสุดผมก็ใช้ 2021 อยู่นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็มาทำกับ After Effects แต่ก็สามารถเอาไปใช้ กับโปรแกรมอื่นๆได้หลายอย่างหลายตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OBS ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ ก็วันนี้เขา จบไปแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าต่อไปมีสาระดีๆ มีโปรแกรมดีๆครับ การตัดต่อไม่ว่าจะเป็นของ Adobe Premiere Pro นะครับ จะตัดต่อ ใช้กล้องสัก Adobe Premiere Pro นี้สามารถใช้กล้องได้ถึง 16 ตัว ที่จะถ่ายงานใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอามาตัดต่อได้นะครับ ก็เต็มที่ผมก็ใช้ 3 ตัว <laughs> เดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังการถ่ายทำ กล้อง นะครับ ใช้ 3 ตัวแล้วตัดต่อยังไง เดี๋ยวไปดูกันเนาะคลิป ต่อไป เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับนำเสนอกันในเรื่องการ ตัดต่อวิดีโอของโปรแกรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Pro แล้วก็ After Effects พวก หลายอย่างเนาะยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ก็แล้วกัน เราวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ